สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone TV ทุกคน มีข่าวลือว่า BlackBerry Vienna อาจจะเป็น Android รุ่นที่ 2 จาก BlackBerry หลังจากที่ BlackBerry ครับ ได้เปิดตัว BlackBerry Flip มือถือ Android รุ่นแรกจากทาง BlackBerry ออกมาให้ได้ยลโฉมกันครับ ล่าสุดจอห์นเชนครับ CEO ของ BlackBerry ก็ได้เปิดเผยถึงแผนการต่อไป หลังวางจำหน่าย BlackBerry Flip เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอาจจะกำลังสร้างมือถือคีย์บอร์ด QWERTY ตามแบบฉบับของ BlackBerry ครับ และที่สำคัญคืออาจจะเป็นรุ่นที่ 2 ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เช่นเดียวกับ BlackBerry Flip ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นมือถือ Android เครื่องแรกจากทาง BlackBerry นั่นเอง และนอกจากนี้ยังมีข่าวลือออกมาอีกอันหนึ่งครับว่าตัวเครื่องอาจจะใช้ชื่อว่า Vienna ซึ่งไม่ใช่เวนิสดังเช่นข่าวลือก่อนๆที่ออกมา โดยรายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องนั้นก็ยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดครับ นอกจากในรุ่นนี้จะไม่ใช้คีย์บอร์ดสไลด์แบบที่ใช้ใน BlackBerry Flip ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆ ถ้าทาง SPECPhone TV ทราบข้อมูลจะรีบนำมาบอกสำหรับสาวกของ BlackBerry กันทันที อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ SPECPhone TV สวัสดีครับ